สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาถักผ้าพันคอตัวนี้กันนะคะ ลายนี้นะคะ ถักไม่ยากแล้วก็เสร็จไวนะคะ สามารถปรับตามขนาดที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะของเด็กหรือของผู้ใหญ่นะคะ ได้หมด อุปกรณ์นะคะ มีไม่กี่อย่าง นะคะ ส่วนดอกไม้ตัวนี้นะคะ คลิปนี้ไม่ได้พาทำนะคะ ก็เราจะถักอะไรนะคะ ก็ได้เพื่อที่จะเอามาติดงานตัวนี้ หรือว่าไม่ติดเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันค่ะ ว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ วันนี้จะใช้เป็นไหมคอตอนนมนะคะ ร้อยกรัมนะคะ สองม้วนตรงนี้ก็รวมกันจะได้หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ถ้าเกิดเหลือ นะคะ ก็เอาเก็บไว้ใช้ถักงานชิ้นต่อๆไปได้นะคะ เข็มนะคะ วันนี้ใช้เป็น ห้าจุดศูนย์ มิลลิเมตร หรือว่า แปดทับศูนย์ นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือ marker ตัวนี้ เข็มนะคะ เย็บไหมพรมนะ ก็คือสามารถใส่ไหมพรมได้ นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้เราจะใช้เป็นตัวเข็มตัวนี้เป็นช่วยเก็บก็ได้นะคะ แล้วอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือกรรไกรนะคะ ไว้ตัด ตัดไหมนะคะ ตัวนี้นะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มงานกันนะคะ พี่นางฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องมีคลิป ดีๆ มานำเสนอด้วยนะคะ เริ่มงานนะคะ โดยการมัดไหม แล้วก็เผื่อปลายไหมไว้เก็บนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราถักไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ โซ่ นะคะ ตัวอย่างในคลิปนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ โซ่ ถ้าเราวัด ให้เราวัดตามรอบคอนะคะ ว่าเราต้องการเท่าไหร่ นะคะ ถ้าเป็นของเด็กก็ลดลงมาอีกนะคะ แพทเทิร์นตัวนี้ไม่ยากนะคะ ถักเป็นตัว T หมดเลย หรือ half double crochet นะคะ ก็ ให้เราถักไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ โซ่ นะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ พอเราได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ โซ่นะคะ หรือว่าตามจำนวนที่เราต้องการนะ เราจะบวกเพิ่มอีกหนึ่งโซ่ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะถัก half double crochet นะคะ ในโซ่ที่สอง ก็คือตรงนี้โซ่แรก โซ่สอง ตรงนี้นะคะ พันหัวเข็ม หรือเราจะเรียกกันย่อๆก็คือตัว T นั่นเอง พันหัวเข็มนะคะ สอดลงไป โซ่ที่สองนะ นะคะ เข็มนะคะ หัวเขาจะใหญ่นิดนึง ถ้าเกิดว่าควักยากนะคะ ก็ ใช้หัวเข็มจิก ไม่งั้นก็ใช้นิ้วเป็นตัวช่วยนะคะ พันหัวเข็มนะคะ ปลดทั้งหมดสาม สามห่วงเลย หลังจากนั้นนะคะ หยิบ marker mark บอกตำแหน่งไว้นะคะ ว่าตรงนี้ เริ่มต้นของแถวแรก เราจะนับตั้งแต่แถวนี้เป็นแถวแรกนะคะ พันหัวเข็มถักที่เหมือนเดิมนะคะ ลงในหลักถัดไป ไม่ยากนะคะ พันหัวเข็มสอดเข้าไป ควักไหมลอดผ่านเข้ามา มีสามห่วง ปลดอีกหนึ่งครั้ง ทั้งหมดเลย เราจะถักแบบนี้นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ หลัก ก็คือถักที ยี่สิบ ตัวนั่นเองนะคะ ถักไปทั้งหมด ยี่สิบ ตัวค่ะ ยี่สิบ หลักนะ พอเราได้ ยี่สิบ นะคะ เราก็จะถักโซ่นะคะ ทั้งหมด สิบ โซ่ หลังจากตรงนี้นะ หนึ่ง สอง นะคะ โซ่แรกนะคะ ให้เราใส่ marker ลงไป นะคะ บอกตำแหน่งตรงนี้เป็นเริ่มโซ่นะ โซ่ที่หนึ่ง โซ่ที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ อ่ะ ตรงนี้เราได้สิบ ใส่ marker นะคะลงไป ส่วนข้างล่างนะคะ ข้างล่าง เราก็นับสิบหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ สิบ พี่นั่งใส่สีแดงลงไป นะคะ เรานับจากตรงไหนเราก็ใส่ลงไปนะคะ ตรงนี้เรานับจากหลักนี้ไป นะคะ ก็ถ้าไม่มีนะคะ ใช้ไหมเป็นตัวช่วยก็ได้นะคะ ข้างล่างสิบโซ่ ข้างบนสิบโซ่นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะถักทีเหมือนเดิม ถักในหลักไหน ก็คือหลักที่ถัดจาก marker สีแดงไปนะคะ ให้เราถักที ถักทีนะคะ แถวนี้ก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะถักทีหลักละหนึ่งครั้งไป จนถึงท้ายงานก็คือท้ายแถวของแถวที่หนึ่ง นะคะ ถักไปหลักละหนึ่งครั้ง ยาวไปนะคะ ยาวไปจนถึงโซ่แรกที่เราเริ่มงานมาก็คือตรงนี้ ท้ายแถวที่หนึ่งนะคะ ก็ลงตัวทีนะคะ ที่โซ่หนึ่งเราเริ่มงานมา ต่อไปนะคะ โซ่สอง แล้วเราก็พลิกงานนะคะ ในแถวที่สองนะคะ เราจะถักเป็นตัวทีเหมือนกัน ถักที่เส้นหลังนะคะ พันหัวเข็ม สอดที่เส้นหลังนะคะ ควักขึ้นมามีสาม แล้วก็ควักอีกหนึ่งครั้งปลดทั้งหมด นะคะ เราก็จะถัก ในลักษณะเดิมก็คือเราจะถักเป็นตัวทีแต่ถักเป็นเส้นหลังนะ ถักที่เส้นหลังนะคะ ถักยาวไปยาวไปนะคะ จนมาถึงตำแหน่ง marker ตรงนี้ค่ะ หลังจากที่เราถักแถวที่สองนะคะ มาจนถึง marker นะคะ ทีนี้นะคะเวลาเราจะถัก เราจะไม่ถักที่ เส้นโซ่ที่เป็น marker สีฟ้านะคะ ก็คือจะไม่ถักแนวนี้ เราจะย้ายจากตรงนี้ไปถักที่เส้นล่างนะคะ จับงานให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ งานเขาจะบิด เหมือนเราบิดเส้นเขาอะอยู่ประมาณนี้ นะคะ ตำแหน่งที่เราจะถักก็คือตรง marker สีแดง นะคะ ตรง marker สีแดงก็คือตรงนี้ เวลาเราถักนะคะ เราพยายามถัก หงายหน้าโซ่ขึ้นมาอย่างนี้ นะคะ เราถอด marker สีแดงออก แต่พอเราถักตรงจุด marker เสร็จแล้ว ก็ให้เราใส่ marker กลับไปคืนนะคะ เพื่อที่ว่า เราจะได้ไม่หลงตำแหน่ง นะคะ พันหัวเข็มถักที่เหมือนเดิม แต่ให้ถักที่เส้นตรงนี้ นะคะ ไม่ใช่เส้นนี้นะ ถักเส้นนี้นะคะ ถักเป็นตัวทีนะคะ พอถักเสร็จ หยิบ marker นะคะ ตัวเดิมขึ้นมา เพื่อให้เรารู้ว่าเออตรงเนี้ยแถวต่อไปเราจะต้องถักตำแหน่งตรงนี้ เพื่อที่จะบิดงาน บิดงานให้เขาอยู่ในลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เป็น หลักแรกนะคะ เราจะถักตามโซ่ไปเลย ก็คือจะมีทั้งหมดสิบหลัก ถักไปนะคะ ทั้งหมดสิบหลัก งานนะคะ ถ้าเกิดว่า เเขาถักยากนะ ใช้ปลายเข็มนะคะ หัวเข็มนั่นเอง เป็นตัวช่วยตรงนี้นะคะ ถักทั้งหมดสิบหลัก มาจนถึงตรง marker สีส้มตรงนี้ หลักสุดท้ายก็คือ marker สีส้มนะคะ จะเป็นหลักที่สิบ ถ้าเรากลัวหลงนะ ให้ใส่ marker อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ถักไปด้วย แล้วก็นับไปด้วยนะคะ ว่าครบสิบหลักไหม นะคะ พอครบสิบหลัก เราก็หยิบ marker ตัวเดิมของเราใส่เข้าไป นะคะ ทีนี้เราก็จะไม่ถักตรงนี้แล้วนะ จะไม่ถักแนวเดิมของเส้นตรงนี้ เราก็จะพลิกงานมาแบบนี้ ต่อไปนะคะ หลัก หลักที่เราจะถัก ให้เราถัก หลักถัดไป ตรงนี้เป็น marker สีฟ้าใช่ไหมคะ อยู่หลักนี้ใช่ไหม ให้เราถักหลักนี้ โดยการพันหัวเข็มนะคะ สอดลงที่เส้นหลัง เส้นหลังโซ่ตรงนี้ นี่ ถักที่เหมือนเดิมนะคะ pattern งานชิ้นนี้นะคะ จะเป็นตัวทีนะคะ เกือบทั้งหมดเลย ถักหลักละหนึ่งครั้งนะคะ ไปทั้งหมด ไปทั้งหมดนะคะ ยี่สิบหลัก ไม่มีเพิ่มนะคะ แล้วก็ไม่มีลด ถักไปนะคะ มาจนถึงตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ค่ะ ท้ายแถวที่สองนะคะ ก็จะอยู่ตรงจุด marker ตรงนี้ นะคะ ตัวสีขาวตรงนี้ ถักที่เส้นหลังเหมือนเดิม โซ่หนึ่งนะคะ พลิกชิ้นงาน ต่อไปนะคะ ตัวนี้พี่นางเอาออกเลยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นแถวที่สาม แถวที่สามเราก็ถักทีเหมือนเดิมนะคะ ถักที่เส้นหลัง ไปทั้งหมดยี่สิบหลัก ยี่สิบหลักนะคะ จนถึงช่วง จุดที่เรา แยกงานพลิกงานเพื่อที่จะเป็นจุด ตัวสอดของผ้าพันคอนะคะ ถักไปทั้งหมดยี่สิบหลักค่ะ เจอกันอีกทีตรงนี้ค่ะ ในแถวที่สามนะคะ พอเราถักยี่สิบหลักมา มาจนถึงจุดตำแหน่ง marker นะคะ marker ทีนี้เราก็บิดงานเหมือนเดิม แถวนี้เราถักไปแล้วนะคะ แถวที่ยังไม่ได้ถักก็คือตรงนี้ก็คือ marker สีสีฟ้านะคะ เราถอด marker ออกนะคะ แล้วเราก็ถักตรงหลักที่เราถอด marker ออกมานะคะ ก็คือหลักนี้ โซ่นะคะ ลักษณะโซ่ก็หงายเหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็มนะคะ ถักที หลักละหนึ่งครั้งนะคะ ก็เราจะถักทั้งหมดสิบหลัก หลักแรกเราถักเสร็จแล้วใส่ marker ลงไป ทีนี้เราก็ถักทีนะคะ หลักละหนึ่งครั้ง ไปจนถึง marker ของตัวสีฟ้า นะคะ ถ้าเรานับแล้วจะได้ทั้งหมด สิบหลักนะคะ ถักไปเรื่อยๆ จนถึงตำแหน่งตรงนี้ค่ะ มาถึงตำแหน่งตรงจุด marker เอ่อ marker นะคะ เราก็ถอด marker ออก แล้วเราก็ถักลงไป นะคะ หนึ่งหลัก ถักเสร็จใส่ marker นะคะ อย่าลืมนะ อย่าเกินสิบหลักนะคะ ตรงนี้นะ ใส่ไป ทีนี้นะคะ ตำแหน่งที่เราจะถักต่อไป งานเขาจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ เราก็พันหัวเข็มนะคะ หลักที่เราจะถัก เราจะข้ามขึ้นมาข้างบนตรงที่เป็น marker สีแดง นะคะ marker ของแต่ละคนนะ ถ้าถักแบบของพี่นางนะ marker แต่ละคนสีจะไม่เหมือนกันนะ ให้สังเกตดีๆนะคะ อ่าอย่างสมมุติเราถักอยู่ด้านล่างตรงนี้ เราจะข้าม มาถักหลัก ถัดจากตัวนี้ก็คือตัว marker สีแดง ถักหลักนี้นะคะ ที่เส้นหลังเหมือนเดิม สอดเข้าไป ถักทีนะคะ รวบทั้งหมดเลย แล้วเราก็ถักทีธรรมดาหลักละหนึ่งครั้งนะคะ ยาวไป ตั้งแต่จุดนี้นะ ไปจนถึง สุดแถวของแถวที่สามนะคะ จะมีทั้งหมด ร้อยหลักนะคะร้อยหลักก็คือถักทีทั้งหมดร้อยครั้ง นะคะ ยาวไปจนถึงท้ายแถวเลย ท้ายแถวตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มแถวที่ แถวที่สี่ด้วยกัน หลังจากจบแถวสามค่ะ จบแถวที่สามนะคะ ก็ตัวทีเป็นตัวสุดท้าย ต่อไปนะคะ เราก็ถักโซ่หนึ่งพลิกชิ้นงาน ในแถวที่สี่เราก็ถัก ทีย้อนกลับไปนะคะ หลักละหนึ่งครั้งที่เส้นหลัง ถักยาวไปนะคะ ไปจนถึงจุดแยก ตรงที่เราใส่ marker ตำแหน่งนี้ค่ะ พอมาถึงตำแหน่งจุด marker นะคะ ของแถวที่สี่นะคะ เราก็จะพลิกงานแบบนี้คือบิดงานเหมือนเดิม เอาแถวข้างบนตรงนี้ไปถักตรง marker ข้างล่างตรงนี้นะคะ โดยถักที่เส้นหลัง เอา marker ออกนะ ถักที่นะคะที่เส้นหลัง ให้ครบทั้งหมดสิบหลัก อย่าลืมนะคะ อย่าลืมใส่ marker นะ marker นะคะ ใส่ลงไป ถักให้ครบสิบหลัก งานนี้นะคะ ถักง่ายนะคะ แล้วก็เสร็จไวเหมือนเดิมนะคะ พอมาถึงตำแหน่ง marker นะคะ ถ้าเรานับหลักแล้วเราก็จะได้ทั้งหมดสิบหลักพอดี นะคะสิบหลักพอดี ตรงนี้เอา marker ออกก่อน ถักหลักที่สิบนะคะ ลงตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ marker กลับคืนโทษนะคะ ใส่ marker นะคะกลับคืนตรงนี้ โทษนะคะ เข็มหลุดมือนะ พอเราถักเสร็จแล้ว เราก็จะถักที่ ตำแหน่งไหนนะคะ ถักตำแหน่งถัดจาก marker ตัวสีฟ้าคือเส้นข้างบนตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย เรามาถักตรงนี้นะ ที่เส้นหลังเหมือนเดิม ถักไปจนสุดแถวที่สี่สุดท้ายเลยนะ ไปถึงหลักสุดท้ายก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบทีนะคะ ถักที่เส้นหลังเหมือนเดิม จนถึงท้ายแถวค่ะ ท้ายแถวที่สี่นะคะ พอเราถักหลักสุดท้ายเสร็จแล้วขึ้นโซ่หนึ่ง ต่อไปนะคะในแถวที่ห้า พันหัวเข็มนะคะ ถักทีที่เส้นหลังเหมือนเดิม หลักละหนึ่งครั้งนะคะ ไปทั้งหมดยี่สิบหลัก พอเราครบยี่สิบหลักนะคะ จะอยู่ตรง marker พอดี ก็คือตำแหน่งนี้ ตรงนี้นะคะ พอมาถึงจุด marker นะคะ หลังจากที่เราถักมาทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบทีนะคะ ก็ เส้นตรงนี้จะอยู่ตรงแนวกัน เราก็ไม่ถัก นะคะ เราพันหัวเข็มไปถักที่ตรง marker จุดนี้ ก็คือจุดสีฟ้าที่อยู่ด้านล่าง นะคะ ถอด marker ออก ถักที่เส้นหลังเหมือนเดิมนะคะ ตรงช่วงจุดที่เราจะสอดเนี่ย เราจะมีทั้งหมดสิบทีนะคะสิบที ใส่ marker นะคะที่จุดแรก ของจุดสอด จุดสอดที่พี่นางเรียกก็คือตรงนี้ นะคะจะเป็นตัวที่เราสอดผ้าพันคอเข้าไปเพื่อล็อกอยู่นะคะตรงนี้นะ งานไม่ยากนะคะเราก็จะถักกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ ให้ได้ จำนวนที่เราสามารถสอดเข้าตัวนี้ได้นะคะห่วงตรงนี้ได้ งานเขาจะหลวมๆนิดนึงเพราะว่าเราถักที่เส้นหลังนะคะ ตรงนั้นก็ ไม่เป็นไรนะคะก็ จะงานตัวนี้จะเป็นงานที่สวมสบายนะคะถ้าใช้เป็นไหมตัวนี้จะนิ่มนะคะ แต่เราก็ ไหมที่ทดแทนได้นะคะมีเยอะแยะนะคะก็คือเราสามารถใช้เป็นไหมมีนัทก็ได้อีเกิลก็ได้ ไหม cotton soft ก็ได้ได้หมดนะคะ เข็มกับคันเอเข็มกับไหมนะคะเราสามารถเปลี่ยนได้ นะคะ เราก็ หลักถัดไปที่เราจะถักนะคะพอเราถักช่วงด้านล่างเสร็จ พันหัวเข็มนะคะมาถักตรงหลัก ถัดจาก marker สีแดงก็คือตรงนี้ที่เส้นหลังเหมือนเดิม จากจุดตรงนี้นะจุดตรงที่พี่นางถักหลักแรกตรงนี้ ไปจนถึงท้ายแถวนะคะจะมีทั้งหมดร้อยหลักนะคะ แต่ละแถวจะมีร้อยหนึ่งนะคะก็ให้เราถัก ทีเดียวๆนะคะที่เส้นหลังไป จนถึงท้ายแถวที่ห้า ท้ายแถวที่ห้านะคะพอเราถักเสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่หนึ่ง ต่อไปนะคะในแถวที่หกถักที่เหมือนเดิมนะคะ หลักละหนึ่งครั้งที่เส้นหลัง ถักกลับไปทั้งหมดร้อยหลักเหมือนเดิมนะคะไปจนถึงจุดแยกก็คือจุด marker นะคะ เจอกันอีกทีตรงจุดสอดนะคะจุดสอดก็คือจุด marker ตรงนี้อีกทีนึงค่ะ พอมาถึงจุดแยกนะคะของแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแถวที่หกนะคะ เราดูอย่างนี้นะคะก็พอเราถักเราจะดูงงตั้งแต่แถวแรกนะคะแต่พอขึ้นมาแถวได้ขนาดนี้แล้วก็คือเราไม่หลงแล้ว ถ้าตั้งอยู่อย่างนี้นะคะเราก็จะไปถักจุดสีแดงนะคะเอา marker ออก นะคะก็พี่นางจะทำให้ดูแค่แถวนี้นะแล้วก็แถวต่อๆไปนะคะก็ให้เราถัก นะคะตัวอย่างที่พี่นางจะถักนะ ตามขนาดของตัวผ้าพันคอที่สามารถสอดเข้าช่องตรงนี้ได้นะคะพี่นางจะถักทั้งหมดสิบสี่แถวนะคะ ถักกลับไปกลับมา ตรงจุดจุดสอดเราก็ถักเหมือนเดิมนะคะ เราจะถักที่ ตำแหน่งข้างล่างเสมอนะคะก็คือแถวข้างล่างตรงนี้แต่ให้ถักที่เส้นหลังนะคะ จุดแยกตรงนี้จะมีทั้งหมดจุดสอดนะคะจะมีทั้งหมดสิบหลัก นะคะความกว้างของเขา ฝั่งละสิบหลักนะคะ ตรงนี้ พอถึงจุด marker เอา marker ออกนะคะเอา marker ออก ถักที่เส้นหลัง ถักเสร็จแล้วใส่ marker ไว้เหมือนเดิม นะคะตรงนี้ แล้วก็ย้ายมาถักที่ด้านบน หลักที่ถักจากเส้นตรงนี้ไป นะคะถักที่เหมือนเดิมที่เส้นหลัง นะคะ พอเราถักถึงเส้นถึงตำแหน่งสุดท้ายของแถวที่หก เราก็ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วเราก็พลิกชิ้นงาน นะคะพอพลิกชิ้นงานเราก็ถักที่นะคะที่เส้นหลัง ไปจนถึงตำแหน่ง marker ก็ยี่สิบหลักนะคะ หลังจากจุดตรงนี้ไปจนถึงความยาวตรงนี้จะมีทั้งหมดร้อยหลักนะคะ ถ้าขึ้นเหมือนตัวอย่างที่พี่นางถักนะจะ pattern ตัวเดียวกันนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะให้ได้ทั้งหมดสิบสี่แถวเดี๋ยวเรามาเก็บงานพร้อมกันค่ะ หลังจากที่เราถักมาได้ทั้งหมดสิบสี่แถวนะคะตัวอย่างถักสิบสี่แถวหรือว่า เราจะถัก เยอะกว่านี้นิดนึงก็ได้หรือว่าจะน้อยกว่าก็ได้นะคะแต่เราจะไม่ถักเยอะจนเกินชนิดที่ เรา สอดตรงนี้ไม่ได้นะเอาแค่ว่าสอดได้นะคะตรงนี้นะ ก็ พอเราถักถึง สุดท้ายแล้วนะคะก็ให้เราถักโซ่หนึ่ง แล้วทีนี้เราก็ดึงไหมนะคะตัดนะคะ ปลายไหมเผื่อไว้เก็บเหมือนเดิมนะคะตรงนี้นะ แล้วก็ดึงยาว ตรงนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะไหมเขาจะเหลือเยอะพอสมควรเอาไว้ถักชิ้นงานชิ้นต่างๆได้นะคะ ปลายไหมนะคะเราก็ใช้เข็มตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะก็ สอดเข้าไป นะคะ แล้วเราก็ เราก็ดูนะว่าเราจะ ให้เขาอยู่ในด้านไหน นะคะก็ถ้าสมมุติเราให้เราอยู่ด้านนี้เราก็จะต้องเอา ไหมเขาสอดเข้าไปข้างในนะคะ สอดตามเส้นเข้าไป ในด้านที่เราไม่โชว์นะในด้านที่เราไม่โชว์นะคะ ค่อยๆทำนะตรงนี้นะคะ ถ้าเรามั่นใจไว้อยู่แล้วเราก็ ใช้กรรไกรนะคะตัดออกเหมือนเดิม นะคะ ปลายไหมตรงนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนตรง marker นะคะเราก็เอาออกให้หมดนะ เราก็เก็บในลักษณะเดิมๆก็ได้ นะคะ ไม่ให้ปลายไหมเขาโผล่จนน่าเกลียดเกินไป อย่างนี้นะคะเราก็ตัดออก มาร์กเกอร์นะคะหยิบออกเลยเอาออกเลยนะคะตรงนี้เป็นตรงที่พี่นางต่อใหม่นะ เอา marker เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ในลักษณะแบบนี้นะคะก็คือใช้ด้านนี้นะคะสอดเข้าไป ดูหน้างานดีๆนะคะระหว่างข้างหน้ากับข้างหลังลายไหนสวยเอาละเอาด้านนั้นขึ้นนะคะ ประมาณนั้น หลังจากที่เราสอดเสร็จนะคะหน้างานเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะข้างหน้านะคะเราสามารถ หา ไหมตัวต่างๆนะคะสีต่างๆมาถักเป็นดอกไม้ถักโบหรือว่ามีเข็มกลัด เป็นรูปตุ๊กตาต่างๆการ์ตูนต่างๆนะคะสามารถเอามาติดตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการเพื่อตกแต่ง ข้างหน้านะคะเราสามารถนำผลงานชิ้นต่างๆที่เราถักเนี่ยอย่างเช่นดอกไม้ดาวหรือว่าเป็นหัวตุ๊กตาต่างๆสามารถนำเอามาติดตรงหน้างานได้นะคะก็คือติดตกแต่งตรงนี้แล้วแต่เราจะเอามาติดนะคะหรือว่าไม่ติดเลยก็ได้นะคะถ้าชอบแบบเรียบๆนะคะถ้าคนไหน มีเข็มกลัดน่ารักน่ารักก็สามารถเอามาติดได้นะคะตัวนี้นะคะก็เป็นตัว เขาเรียกอะไรอะดอกไม้ที่พี่นาง ถักไว้ก่อนหน้านี้แล้วคลิปนี้ไม่ได้พาทำนะคะก็จะเอามาติดตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้ ผ้าพันคอตัวนี้เด่นขึ้นนะคะ ชอบแบบไหนก็ให้ติดแบบนั้นได้หมดนะคะนำไปประยุกต์ใช้ได้ตามที่เราชอบนะคะ เหมือนเดิมนะคะผลงานชิ้นนี้นะคะ พี่นางฝากเนื้อฝากตัวเหมือนเดิมนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะมีคลิปใหม่ๆมานำเสนอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอบคุณค่ะ